ใส่ตื้นๆครับ ช่วงนี้น้ำขึ้น เหมือนจะใส่ง่ายกว่าเก่านะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปลามันขึ้นฝั่งนะครับ หากินไส้เดือน ช่วงน้ำขึ้น จังหวะเนี่ย น้ำขึ้นจังหวะนี้ต้อง บันทึกไว้ในสมุดเลยนะครับ ในความทรงจำเลยน้ำขึ้นเดือน อ่า วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ จังหวะตรงเนี้ยส่วนมากสิบ่มีน้ำขึ้น ส่วนมากสิเป็นน้ำลงนะครับ พฤศจิกา แต่ว่าปีนี้ครับ น้ำขึ้น วันที่หนึ่งเลย วันที่หนึ่งพฤศจิกาเลย หวยออกพอดี <laughs> น้ำขึ้นพี่น้อง นะครับ ปลาก็ยังคงขึ้นมาข้างฝั่ง เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ใส่แบบนี้นะครับ คือใส่ข้างฝั่งเหมือนใส่เบ็ด เหมือนเราใส่เบ็ดข้างฝั่ง ใส่ล่อน้ำ <laughs> ให้น้ำท่วมพี่น้อง เออ นะครับ มื้อวานนี่ผมใส่เครื่องแข่งนะครับ แต่ว่ายามมื้อเช้ามามิดหัวเลย <laughs> นะครับ ถึก ถึกหลายด้วย เออ <laughs> นะครับพี่น้อง ต้องบันทึกไว้ว่า อ๋อ จังหวะแบบเนี้ย เราใส่แบบเนี้ย มันได้แบบนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรก เป็นประสบการณ์แรกของบ่าวนุนะครับ ที่ติดหลังละโลกว่านะครับ มื้อวานนี่ โอ้ มื้อเช้านี่นะครับ มื้อเช้าได้ กู้รอบได้สี่ลูก ได้ปลาทั้งเบิดห้าโลนะครับ รวมตัวตายนำพร้อม ได้ห้าโล บ่ขาดบ่เกินนะครับ ขายไปสี่โล ส่วนตัวตายนั้นบ่าวนุเอาไปตาก ตากแดดทอดนะครับ ได้ห้าโล เอา เป็นตาเงิดบ่พี่น้อง ผมก็เพิ่งเจอครั้งแรก ตั้งแต่ดักลอบกระทิงมานะครับ คือก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันดอกว่ามันสิถูกนะครับ มันใส่แล้ว รู้ว่าน้ำขึ้นอยู่นะครับ แต่ด้วยความโง่ของเจ้าของนะครับ ไปขวด ไปขอดต้นไม้ไว้ บัดนี้ยามมื้อเช้ามาน้ำมันท่วมขอด มันก็เลยหารอบบ่พ้อสองลูกนะครับ บัดนี้ก็เลยเอาไม้เอาเสือกจ่องขึ้นนะครับ จั่งใดก็มีขวดน้ำ จั่งใดก็ลอยน้ำ จั่งใดก็บ่มีการหายเกิดขึ้นนะครับ เรื่องมุดน้ำบ่มุดน้ำบ่เกี่ยวกันนะครับ ยามมื้อเช้าเราอาจสิดึงขึ้นได้เลยก็ได้เนาะ นั่นล่ะนะครับ จังหวะนี้มนุษย์ต้องบันทึกไว้ในความทรงจำแบบลืมบ่ได้นะครับ โดยความที่งานมันหลายเนาะนะครับ ก็อาจสิมีคิดฮอดแหน่คิดบ่ทันแหน่ก็มีบ้าง นั่นล่ะครับ จังหวะนี้เดือนนี้ใส่ข้างฝั่งแบบนี้ครับ อยู่ท้ายเรือเลย เนี่ยฝั่งอยู่นี่ ใส่หันเลยนะครับ น้ำใหม่ น้ำขึ้นใหม่ น้ำมันสิแห้งครับ แล้วข้างฝั่งสิไหล แทบสิไหลแทบทุกหม่องเลยใส่ได้ทุกหม่องเลย นี่ครับเนี่ยข้างฝั่งเนี่ยออกจากฝั่งไปเนี่ยไหลแล้วเห็นป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงที่น้ำขึ้นนั่นเสีย โอกาส โอกาสของเฮาเลย นะครับใส่ข้างฝั่งเหมือนใส่เบ็ด เหมือนเข้าเจ้า ปักเบ็ดลัก เหยื่อใส่เดือน นะครับแต่ว่า ผลออกมามันต่างกันหลาย นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปยามรอบกันมื้อนี้ แก้เกม <laughs> นะครับโดยการมัดขวดน้ำใส่เสือกไว้ จังไดก็เจอ <laughs> โอ้ยจังไดงึดเจ้าของอยู่ไปครับ มื้อนี้ก็ยังคงขึ้นอีก หลายเติบอยู่ แต่ก็เริ่มสิ ทรงโตแน่แล้วนะครับ พูดนะขวดเฮา <laughs> ถ้ามือนั่นคิดได้ คิดทันนะมันมันบ่คิดได้ดอกเพราะว่าเคยเฮ็ดอยู่ บ่แม่นว่าคิดได้เพราะว่าเคยเฮ็ดอยู่นะครับ ถ้ามื้อนั้นคิดทันนะ เฮาสิได้ลอบเฮาขึ้นเบิดทุกลูกเลย <laughs> นี่เฮาต้องรอน้ำลงโอ้อีกโดนเลยพี่น้องครับ แต่กะนั่นล่ะไปไสบ่ได้ครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับไปลุยครับ มาเบิ่งหลังแรกครับอยู่ อยู่ท้ายเรือนี่เลย หลังแรก อ่าน่าจะคิดทันเนาะมื้อนั้นเนาะ <laughs> บ่น่าพลาดเลย บ่ขึ้นครับพี่น้องครับ ต้องลงน้ำครับ บ่ขึ้นบ่ขึ้น คัดเป็นแหนนโพด โอ้โห เหมือนหมู่บ้านเลยครับ อาการเหมือนหมู่บ้านเลย <laughs> โอ้ แจ่มครับมื้อนี้แจ่มคือเก่า รัวรัว รัวโอ้โห หลังแรกครับ โอ้ <laughs> ครับในนี้บ่ ยังเป็นนี่คือเก่า มาเบิ่ง หลังที่สองครับ ถ้ามันนั้นคิดได้ เขาสิได้ใส่หกลูกเนาะ <laughs> คิดบ่ได้โอ้ย แก้ไขบ่ได้นะ เดี๋ยวจะจม ย้อนว่ายัน ยันหายนี่แหละ พูดละโอ้ยแต่ละหลังพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะใส่หกลูกเด้ ปาดปลาขี้เหี้ยพี่น้อง ปาดปลาขี้เหี้ย นี่ตรงงาม หลังนี่ประหลาดบ่หลายปานใดแต่ว่าปลาขี้เหี้ยเต็มเลย โอ้โหเดือกุยหุยหายไปตอนนี้บุตีน ลองแล้วครับ รอบสี่ลูกมันก็สิบ่คือหกลูกเนาะ ถ้าได้หกลูกนี่มันสิแจ่มมากเลยนะ อืมเสียดาย บ่น่าพลาดพลาดแบบบ่ควรพลาดเลย บ่ทันตรงกัน บ่ยอมโง่ครั้งที่สอง เห็นเบิดทุกหลัง โอ้ โอ้อยู่ว่านอกก็พอ <laughs> อันนี้ ช่วงนี้ครับ น่าจะเป็นช่วง กอบโกยไปนะครับช่วง น้ำขึ้นเดือนพฤศจิ ต้องบ่พลาดนะครับพี่น้อง ต้องเตรียมไว้แบบดีๆเลยปีหน้านะครับมันบ่แม่นแค่ว่าใส่ตอนน้ำบก ปลากระทิงอะ อ่านี่ครับพี่น้องน้ำขึ้นพฤศจิ <laughs> โอ้โหเบิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย พี่น้องน้ำขึ้นเดือนพฤศจิเบิ่ง ปัดโอ้ ท่านน่ะ <laughs> ท่านได้ใส่หกหลังนะ ผมบอกเลยว่ามือนี้นะครับ สุดยอด ใส่บัวได้ยากครับใส่รอฟังเอาแบบว่างแบบเห็นหลังหลอบเลยครับ แล้วก็มัดเชือกไว้ มัดเชือกไว้ที่ยาวๆเติบเอาขวดน้ำลอยไว้ โอ้โห <laughs> บนบ่มีหยังสิง่ายกว่านี้อีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้โตบ่ใหญ่คือมื้อวานปานใด ประมาณสาม รุ่นสามขีดพอได้เห็นนะครับแต่มื้อวานนี่รุ่นสี่ขีดกว่า โอ้โหกลับงะ สุดยอดเลยมื้อวานนี่ มื้อนี้บ่ปานใด หมายบ่หมายบ่คือมื้อวานมื้อวานนี่หมายหกงามแฮง สุดท้ายครับ ช่วงของแผงหนาบ่คือเก่านะ ผมขยับ นะครับ บ่แม่นขยับให้ดีขึ้นนะขยับให้มันใส่ได้ต่อ <laughs> นะครับย้อนว่ามันหักหลาย วันนี้กระดาษจะได้สองโลอยู่ บ่ขาดสองโลดอกเบิ่งลูกขาดแล้ว แต่ว่าโตบ่ใหญ่คือเมื่อวานเมื่อวาน ป๊าดโธ่มันมาแต่ไสคักแน่เลยวะ ก็ได้อยู่ ระยะสองโลนะครับประมาณสามขีด สามขีด น้อยๆโตบ่ใหญ่คือเมื่อวาน สองโลบ่ขาด ได้แน่นอน ไปเดี๋ยวเราไปมักปลาไว้กลางเว้นครับ แรงมาลุ้นอีกรอบนึง โอ้สองโลกว่าอยู่ แต่ว่าโตบ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้ โตงามๆพองามๆ ไปเบิ่งอยู่บ้านพี่น้อง